ครับคุณผู้ชมเดินไกลสักหน่อยนะครับจอดรถในวัดนะเดี๋ยวเราเดินไป ที่ร้าน นะครับแถวนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวถนนจักรยานคุณผู้ชมถนนสัญจรในหมู่บ้านนั่นแหละนะครับมาถึงแล้วครับคุณผู้ชมนี่ นะครับสุตาน่าบางกอกน้อยเห็นไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปกันดูนะครับไปชิมของอร่อยๆทานกันเขาบอกว่าที่นี่ ข้าวหมกไก่เด็ดมาก อร่อยครับไปเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มะ ปุ๊กนะครับเป็นเจ้าของร้านสุตาน่านะครับเป็นอาหาร ฮาลาล
ฮาลาลค่ะ อาหารอิสลาม
เป็นอาหารฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับทุกครั้งที่เราไปถ่ายรายการแต่ละครั้งหรือแต่ละที่ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารอิสลามเนี่ยนะครับหรืออาหารฮาลาลเนี่ยเราจะเห็นว่าข้าวหมกไก่ทำเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ มาแปลก นะครับเพิ่งทำเมื่อกี้นี่เองสดๆร้อนๆ คุณแม่ปุ๊กทำเมื่อกี้นี้นะครับตอนนี้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูครับคุณผู้ชม อ่าจะแปลกกับที่อื่นนะฮะดูข้าวหมกไก่นะคุณผู้ชมเหตุผลทำไมถึงเป็นสีนี้แม่ปุ๊ก
มันเป็นสไตล์ของปากีค่ะ ปากีสถาน เชื้อชาติจริง ๆ มาจากอยุธยาแบบ โอ้โฮ ตั้งแต่สมัยรัชกาล
สมัยรัชกาลที่ห้านะ
ค่ะ ก่อนอีกค่ะ
ก่อนอีกเหรอ
ย้ายกรุงเทพมา ย้ายมาอยู่จากอยุธยาย้ายมานี่
เอาง่ายๆกรุงศรีอยุธยาสี่ร้อยปีก่อนนู้นสี่ร้อยกว่าปีก่อนนู้นเนาะก็เข้ามาอยู่ในคลองบางกอกน้อยแต่อันนี้เป็นสูตรของ
ใช่ ค่ะ อา
ปากีสถาน
มันปนเปอะ ของไทยส่วนมากจะเป็นของไทย เพราะปากีเขาจะไม่มีรส รสหวาน เขาจะมีเค็มอย่างเดียว
ดูน่าทานมากเลยคุณผู้ชมคือเป็นข้าวหมกไก่แต่ผมไม่เห็นไก่เลยคุณแม่
เพราะคุณ อยู่ข้างในไงคะ หมก
อ๋อหมกอยู่ข้างในอ๋อถึงได้หมกเขาเรียกว่าหมกเนาะอยู่ข้างใน
อา <chuckles> ภาษาไทยเลย
เป็นข้าวหมกไก่ต้องทานน้ำจิ้มอะไรไหม
มีค่ะ มีน้ำจิ้ม มีผักข้างเคียง
นอกจากข้าวหมกไก่แล้วมีอะไรอีกคุณแม่
มีแกงกุจีไก่
นะฮะ
นะคะ แล้วก็ มีขนมปังยาสุม
อ่าเขาบอกจะดังมากอันนี้ดังมากขนมปังยาสุมนี่ดังมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูขนมปังยาสุมเขาบอกดังมากนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปข้างในกันเลยครับ
ขนมปังไส้เนื้อไส้กำ ค่ะ
ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในครัวแล้วเนี่ยอยู่หน้าเตาเลยนะที่สำคัญข้างหน้าเราเนี่ย เป็นการทำแป้งนะ
ค่ะ ใช่
อันนี้ทำแป้งอะไรครับ
ตัวขนมปังยาสุมค่ะ
อ๋อนี่คือคือก็ทำขนมปังยาสุมมาแหละใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือขนมปังยาสุมเป็นขนมปังยาสุมนี่เป็นสูตรอะไรครับ
ค่ะ อันนี้เสร็จแล้ว
มันเหมือนกับพิซซ่าไหม
ไม่เหมือน เพราะพิซซาต้องมีชีส อันนี้ไม่มีชีสค่ะ แต่มีสมุนไพร
อ๋อ
แต่เราทำทุกอย่างอยู่ในนี้
มันมีไส้อะไรมั่งครับ
เป็นไส้เนื้อกับไส้ไก่
อืม
มี สอง ไส้
มันจะสอดไส้ไหมใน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 ขนมปังนี้หรือยังไง
ไม่สอดค่ะ อยู่ข้างบน
โรยหน้า มาโรยหน้าก็ผมเธอผมเปรียบเทียบผมก็เปรียบเทียบเหมือนพิซซ่าแหละคุณผู้ชม
<chuckles>
แต่มันเป็น
พิซซาแขก <chuckles>
พิซซ่าแขกนะอ่า
ฝากร้านด้วยนะคะ เพราะว่าเป็น อาหารอิสลาม อาหารฮาลาลของชุมชนบางกอกน้อยโดยเฉพาะค่ะ
เบอร์โทรครับ
อืม เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สามศูนย์หนึ่ง เก้าสามสามสอง ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่มากครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
แล้วต้องขออนุญาตชิม ทั้งสองอย่าง
ได้เลยค่ะคุณ
นะครับขอบคุณมากครับ
<laughs>
<laughs> คุณผู้ชมทำมาเต็มที่เลยครับเสิร์ฟมาอย่างน่าทานมากนะครับข้าวหมกไก่ ขนมปังยาสุม นะเขาเรียก เหมือนกับพิซซ่า แต่เป็นพิซซ่าแขกนะครับก็และอีกอย่างก็คือซามโมซ่าเขาเรียกเป็นอะไรเหมือนกับเกี๊ยวนะฮะแต่ข้างในเป็นไส้ไก่ มีไส้ไก่กับไส้เนื้อท่านใดที่อยากทานก็มาลองชิมกันดูแต่เขาบอกว่าดังมากเขาบอกทีเด็ดมากนี่ครับ อืม อร่อยมากคุณผู้ชม หอม อร่อยจริงคุณผู้ชม นะแล้วมาลองนี่ครับคุณผู้ชม หมูแบบเป็นก้อนๆเนี้ยขนมปัง อืม แต่ดีครับ เครื่องเทศดีมากเลยอร่อยมากเลยคุณผู้ชม ดีมากครับอร่อยครับ